เผยข้อมูล Redmi K ห้าสิบ Ultra เตรียมใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ให้จอ OLED มีชาร์จไวกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัว Redmi K ห้าสิบ Ultra พร้อมกับสเปคที่อัปเกรดมากขึ้นไปอีกขั้นครับ โดยทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดจากจีน ได้เผยว่า Redmi K ห้าสิบ Ultra จะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ โดยจะใช้ชิปเซ็ตระดับท็อป อย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมระบบชาร์จไวมากกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไป มีหน้าจอ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบแบน ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อม ดี ซี Dimming ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ความจุประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งสเปคที่เผยมานี้ คล้ายกับสเปคของ Redmi K ห้าสิบ Pro เปิดตัวไปแล้วนะครับ ส่วนที่ดูจะเป็นการอัปเกรดจริงๆ มีแค่ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง เท่านั้นครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ